ท่าอากาศยานภูเก็ต เตรียมความพร้อมในการให้บริการนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารในช่วงเทศกาลเพื่อรองรับการเดินทางและการรักษาความปลอดภัย เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัด โดยมีการบริหารจัดการดังต่อไปนี้ ด้านการให้บริการผู้โดยสาร เตรียมความพร้อมในการให้บริการในช่วงผู้โดยสารหนาแน่น ด้วยเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก เพื่ออำนวยความสะดวกในพื้นที่ที่มีการใช้บริการคับคั่ง โดยใช้ระบบติดตามและตรวจนับความหนาแน่นของผู้โดยสาร Real Time Passenger Tracking System บริเวณพื้นที่รับบัตรโดยสาร Check-in Counter พื้นที่ตรวจค้นสัมภาระ Security Point และพื้นที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง Passport Control เมื่อเกินระยะเวลาตามมาตรฐานที่ ไอ เอ ที เอ กำหนด ท่าอากาศยานจะประสานเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก และหน่วยงานที่ให้บริการยกระดับการให้บริการโดยทันที ด้านสิ่งอำนวยความสะดวก ท่าอากาศยานภูเก็ตได้มีการบริหารจัดการสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้เพียงพอต่อการให้บริการ โดยมีความพร้อมดังนี้ เก้าอี้พักคอย เพียงพอต่อการให้บริการผู้โดยสาร โดยแบ่งเป็นอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่นั่ง และอาคารผู้โดยสารภายในประเทศจำนวน สองพันห้าสิบ ที่นั่ง ห้องน้ำ อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ มีห้องน้ำจำนวน แปดสิบเอ็ด จุด สองร้อยสี่สิบเก้า ห้องย่อย และห้องน้ำสำหรับคนพิการจำนวน ยี่สิบห้า ห้อง อาคารผู้โดยสารภายในประเทศ มีจำนวนห้องน้ำ สี่สิบแปด จุด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ห้องย่อย และห้องน้ำสำหรับคนพิการจำนวน สิบเอ็ด ห้อง รถเข็นสัมภาระ แบ่งเป็นรถเข็นขนาดเล็กจำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด คัน รถเข็นขนาดกลาง และรถเข็นขนาดใหญ่รวมจำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า คัน ด่านตรวจคนเข้าเมืองและด่านศุลกากร เคาน์เตอร์ด่านตรวจคนเข้าเมืองและด่านศุลกากร มีขีดความสามารถในการให้บริการดังนี้ ด่านตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าจำนวน สามสิบแปด ช่องตรวจ และขาออกจำนวน สามสิบสอง ช่องตรวจ ด่านศุลกากรขาเข้าจำนวน สาม ช่องตรวจ และขาออกจำนวน หนึ่ง ช่องตรวจ ด้านการรักษาความปลอดภัยผู้โดยสาร และพื้นที่โดยรอบท่าอากาศยาน มีการกำหนดให้ศูนย์ท่าอากาศยานภูเก็ต เป็นศูนย์รักษาความปลอดภัย มีหน้าที่ประสานงานการข่าว ด้านการอำนวยความสะดวก และรักษาความปลอดภัย เฝ้าสังเกตการผ่านทางกล้องโทรทัศน์วงจรปิด หรือ ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จัดชุดตรวจผสม ตรวจความเรียบร้อยตามวงรอบ จัดระเบียบการจราจรบริเวณชานชาลา โดยให้จอดได้เฉพาะรับส่งเท่านั้น และห้ามจอดเกินระยะเวลาที่กำหนด เตรียมความพร้อมในการให้บริการณจุดตรวจค้น ทั้งกำลังพลและอุปกรณ์ให้เพียงพอ พร้อมใช้งานตลอดเวลา ประชาสัมพันธ์กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องด้านการรักษาความปลอดภัย นอกจากมาตรการป้องกันแล้วนั้น ท่าอากาศยานภูเก็ตได้ดำเนินการลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ขับรถยนต์รับจ้างสาธารณะ และตัวแทนโรงแรมที่มารอรับผู้โดยสาร ทราบแนวทางปฏิบัติในการรับผู้โดยสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ลดความแออัดบริเวณพื้นที่รับผู้โดยสาร และความคับคั่งของการจราจร ปัจจุบันท่าอากาศยานภูเก็ตมีรถบริการสาธารณะประกอบด้วย รถแท็กซี่มิเตอร์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน รถลีมูซีนจำนวน ห้าร้อยสิบแปด คัน และรถบัสสาธารณะ สาม เส้นทางหลักคือ Airport Bus เส้นทางการเดินรถจากท่าอากาศยานภูเก็ตไปยังตัวเมืองภูเก็ต Airport Bus Express เส้นทางการเดินรถจากท่าอากาศยานภูเก็ตไปยังป่าตอง และ Smart Bus เส้นทางการเดินรถจากท่าอากาศยานภูเก็ตไปยังป่าตอง หาดสุรินทร์ และหาดราไวย์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของผู้โดยสารและผู้ใช้บริการ นอกจากนั้นยังดำเนินการตรวจสารเสพติดและแอลกอฮอล์ของผู้ให้บริการ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสาร ท่าอากาศยานภูเก็ตได้มีการจัดโครงการท่าอากาศยานสีขาว เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามบุคคล หรือกลุ่มที่ประกอบกิจการ หรือดำเนินการใดๆ ในลักษณะแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยว รวมไปถึงการดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของพนักงานและลูกจ้างในสังกัด พนักงานขับรถยนต์ที่มาให้บริการนักท่องเที่ยว เพื่อยกระดับมาตรการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อป้องกันการก่อเหตุความรุนแรงในรูปแบบต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเดือนมกราคมถึงตุลาคม มีจำนวนผู้โดยสารและเที่ยวบินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้โดยสารกลับมาใช้บริการรวมทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดห้าสี่ แบ่งเป็นผู้โดยสารภายในประเทศจำนวน สามล้านหกแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหกแปด และผู้โดยสารระหว่างประเทศจำนวน สองล้านแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด สำหรับปริมาณเที่ยวบินรวมจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า เที่ยวบิน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่เก้า แบ่งเป็นเที่ยวบินภายในประเทศจำนวน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปด เที่ยวบิน คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่ง และเที่ยวบินระหว่างประเทศจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เที่ยวบิน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า ในช่วงไฮซีซั่น นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้โดยสารกลับมาใช้บริการเป็นจำนวน เก้ แสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดศูนย์เจ็ด และมีจำนวนเที่ยวบินรวมทั้งสิ้น ห้าพันเก้าร้อยสอง เที่ยวบิน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดหกห้า เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นไปตามที่ฝ่ายกลยุทธ์องค์กร บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนคาดการไว้ การแก้ไขปัญหาเส้นทางคมนาคมที่ประสบอุทกภัย ท่าอากาศยานภูเก็ต มีแนวทางประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสาร ได้ทราบข่าวสารและวางแผนการเดินทางมายังท่าอากาศยาน ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับหน่วยงานภายในจังหวัด พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารและผู้ใช้บริการ ท่าอากาศยานภูเก็ต มีความพร้อมเป็นประตูสู่อันดามันในการรองรับผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ต เพราะความปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ